อยากกินแต่กลัวอ้วนมานี่เลยครับ ผัดซีอิ๊วเส้นแก้ว ปรับเปลี่ยนจากเส้นใหญ่มาเป็นเส้นแก้วอย่างนี้แหละ ช่วยได้เหมือนกันนะครับ ตั้งกระทะเลยครับ น้ำมันเล็กน้อย กระเทียมสับตามลงไปเลยครับ ผัดให้เหลืองหอมก่อนนะ สะโพกไก่100 กรัมครับ เนื้อไก่เริ่มสุกแล้วก็ใส่ไข่ลงไป2 ฟองครับ ตามด้วยแครอทอีก100 กรัม เส้นแก้วอีก150 กรัมครับ ซีอิ๊วขาวอีก1ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมอีก1ช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วดำครึ่งช้อนโต๊ะครับ ใส่ไปเลย น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับตอนนี้ คะน้าอีก100 กรัมครับ ผัดให้คะน้าสุกกรอบเลยนะครับ น่ากินมากๆครับ ผักกรอบ เส้นแก้วของเราเด็ดๆเลยครับกรึบๆโอ้โหลองทำกินกันดูนะครับ ช่วยได้ครับ อ้วนน้อยลงเท่านั้นเอง <laughs>